วิเคราะห์บอลวันนี้ by เจล็อคบอลประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์ วันนี้จัดมาให้อีก สาม คู่เหมือนเดิมนะครับ มีคู่ระหว่างเรอัลโซเซดัดพบโอซาซูน่าลิเวอร์พูลพบสเปอร์ และบาเลนเซียพบกับบาร์เซโลนาครับ ใครที่สนใจตัว วี ไอ พี เน้นๆนอกเหนือจากนี้เข้ามาได้ที่ไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับ มาดูที่คู่แรกครับเรอัลโซเซดัดพบกับโอซาซูน่า สถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับ เจอกันมา สิบ ครั้ง เรอัลโซเซดัดชนะไปถึง ห้า ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง และแพ้ไป สี่ ครั้งครับ วันนี้ศึกโกปาเดเลสเปนในเกมรอบ แปด ทีมสุดท้าย เรอัลโซเซดัดเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมโอซาซูน่า โดยเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดจะมาในระบบ สี่ สาม สาม หลังจากที่พวกเขาประสบความพ่ายแพ้มา สองหนึ่ง ในการพบกันครั้งล่าสุดในเกมลีก แม้จะมีผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังในเกมที่ผ่านมา แต่เรอัลโซเซดัดยังคงมุ่งมั่นที่จะล้างแค้นและแก้ไขความผิดพลาดในเกมนี้ ในขณะที่โอซาซูน่าวันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ช่วงนี้พวกเขามีฟอร์มที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยไม่แพ้ใครใน สี่ นัดล่าสุด พวกเขาสามารถเอาชนะแอตเลติกบิลเบาในการแข่งขันโคปาเดเลรอบที่แล้ว และผ่านเข้าสู่รอบนี้มาได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามการพบกับโซเซดัดทีมที่เคยเขี่ยพวกเขาตกรอบในฤดูกาลที่แล้ว อาจเป็นความท้าทายที่ยากขึ้นสำหรับโอซาซูน่า โดยเฉพาะในเกมนี้ทั้งสองทีมต่างมุ่งหวังที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ผมมองว่าวันนี้โอซาซูน่าชนะ หนึ่งศูนย์ ครับ คู่ต่อมาครับลิเวอร์พูลพบกับสเปอร์ สถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับ เจอกันมา สิบ ครั้ง ลิเวอร์พูลชนะเพียง หก ครั้งเสมอ สอง และแพ้ไป สอง ครั้งครับ วันนี้ฟุตบอลคาราบาวครับ อังกฤษเกมในรอบรองชนะเลิศนัดที่ สอง ลิเวอร์พูลเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ โดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลกำลังลุ้นแชมป์สี่รายการในฤดูกาลนี้ โดยทำผลงานได้ดีในทุกการแข่งขันที่เข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นในพรีเมียร์ลีก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หรือรายการอื่น วันนี้ลิเวอร์พูลจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ลิเวอร์พูลยังคงไม่แพ้ใน สิบห้า เกมเหย้าหลังสุดในทุกรายการ โดยชนะ สิบสาม และเสมอ สอง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งและความมั่นใจที่พวกเขามีเมื่อเล่นในบ้าน ขณะเดียวกันวันนี้สเปอร์จะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ ทางด้านของสเปอร์ต้องการพิสูจน์ว่าการชนะในเกมแรกนั้นไม่ได้เกิดขึ้นมาจากความโชคดีเพียงอย่างเดียว แต่พวกเขาต้องขอบคุณผู้รักษาประตูคนใหม่อย่างคินสกี้ที่ทำการเซฟสำคัญถึง เจ็ด ครั้ง ซึ่งปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้ทีมเก็บชัยชนะไว้ได้ แม้ว่าสเปอร์จะมีฟอร์มที่ไม่ค่อยดีในการเล่นนอกบ้าน พวกเขาแพ้มา สาม จาก ห้า เกมล่าสุด และเสีย สอง ประตูหรือมากกว่านั้นใน สี่ จาก ห้า นัดที่ผ่านมา แต่การชนะเกมแรกทำให้พวกเขามีความมั่นใจในการพบกับลิเวอร์พูลในเกมนี้เหมือนกัน อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลวันนี้จะเดินเครื่องบุกตั้งแต่ต้นเกมแน่นอนเพื่อทวงประตูคืนให้เร็วที่สุด ซึ่งการตามหลังเพียงแค่ลูกเดียวถือว่าไม่ใช่โจทย์ที่ยากเกินไปแม้เกมยกแรกจะพ่ายแพ้มา แต่ส่วนหนึ่งเป็นเพราะลิเวอร์พูลเองไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ดี สอดคล้องกับทีมเยือนแม้จะมีการเสริมทัพเข้ามา แต่นักเตะตัวหลักที่ยังบาดเจ็บก็ส่งผลกระทบไม่น้อยเหมือนกัน วันนี้ผมมองลิเวอร์พูลชนะ สามหนึ่ง ครับ และคู่สุดท้ายครับบาเลนเซียพบกับบาร์เซโลนาสถิติในการพบกันของทั้งคู่นะครับเจอกันมา สิบ ครั้ง บาร์เซโลนาชนะไป แปด ครั้ง และเสมอเพียงแค่ สอง ครั้งเท่านั้นครับ วันนี้ศึกโคปาเดเลสเปนในรอบ แปด ทีมสุดท้าย บาเลนเซียเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมบาร์เซโลนา โดยวันนี้เจ้าบ้านจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง บาเลนเซียเพิ่งคว้าชัยชนะในเกมที่ สี่ ของฤดูกาล หลังจากเอาชนะเซลตาบิโกมาได้ สองหนึ่ง โดยทีมของคาร์ลอสโคเบลานซึ่งกำลังต่อสู้เพื่อหนีการตกชั้นได้รับชัยชนะในเกมนี้หลังจากที่พวกเขาประสบกับความพ่ายแพ้ครั้งใหญ่ เจ็ดหนึ่ง ต่อบาร์เซโลนาในการแข่งขันลาลิก้าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา การชนะในเกมนี้จึงถือเป็นการพลิกฟอร์มที่สำคัญ และจะเป็นกำลังใจให้ทีมในการต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในลีก ในขณะที่วันนี้ทีมเยือนบาร์ซ่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับ บาร์เซโลนากำลังมองหาการขยายสถิติไม่แพ้ใครของพวกเขาเป็น สิบ นัด เมื่อพวกเขาลงสนามพบกับบาเลนเซียในรอบก่อนรองชนะเลิศโคปาเดเลในเกมนี้ ซึ่งทีมของฮันซีฟลิกมีฟอร์มที่ดีเยี่ยมจากผลงานในช่วงหลัง โดยพวกเขาสามารถเอาชนะ สาม จาก ห้า นัดล่าสุด และเสมอ สอง นัด ผลงานที่แข็งแกร่งนี้ทำให้พวกเขามั่นใจในการก้าวไปข้างหน้า หวังว่าจะสามารถขยายสถิติไม่แพ้ใครผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศโคปาเดเลได้ ผมมองวันนี้บาร์ซ่าชนะ สามหนึ่ง ครับ และสำหรับใครที่อยากได้เพิ่มเติมมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์มาในกลุ่มตามที่ไลน์แอดด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้ร้อยเอาแค่บาทเดียวยังไงก็เข้า ผมเจล็อกบอลขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ